ฮัลโหลมาตุฟุกสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องทันจิโร่คุง yes ก็วันนี้เราจะมาเล่น Plants vs Zombies นะครับ ซึ่งก็ผมก็โหลดมา เพิ่งโหลดมา ฮะฮะ เอ๊ะตั้งชื่อนี้เนี่ยเป็นสิริมงคลดี โอเค ครับครับ เกม present Plants vs Zombie มากันเยอะแบบนี้เลยเหรอ อันนี้มันต้องมาบนหลังคาไม่ใช่เหรอ KHUN 667 House โอเค เราต้องปกป้องตัวบ้าน มีเงินอยู่150พอดี โอเค ก็รอไปเรื่อยๆทีนี้ปึ๊บ โอเค มาแล้ว ตัวแรกของเรา ตัวแรกยังง่ายขนาดนี้ ตัวต่อไปมันจะง่ายขนาดไหน ก็มันก็มีตัวเดียวนั่นแหละ โอ้ my god ไป3ตัวไป ก็เลือดพวกนี้นะครับ ให้ Peashooter ยิง10ตัว10ลูกนะครับ มันก็จะตาย โอ้โห นะ มาแค่2ตัวเองเหรอ เย่ ก็คิดถึงเสียงไม่ได้เล่นมาเลย อยากไปด่านไหนมากเลย แต่มัน ต้องเนี่ย ด่านพูเลเวล โอ้โห เนี่ยมีด่านหลังคา มีด่านหมอกด้วย แต่เราต้องเล่นด่านเดย์ก่อน เงียบๆนะ ทำไมมันดูเงียบๆ โอเค คิดถึงเสียงแล้ว ไม่ได้เล่นมานานเลยนะครับเนี่ย โอ้ตั้งแต่ปีก่อนนู้นครับ ก็เดี๋ยวมีเวลาว่างก็มาเปิดมาอัด โอเค เราจะเล่นให้ ครบไปเลยนะครับ เอาให้คลิปนี้ยาวกันไปเลย มาตรงนี้ตรงนี้ งั้นเราผมเล่นถึงด่าน day ถึงด่านไหนแล้วกันนะ เพราะว่า ผมมีเรียนออนไลน์ ก็ EP หน้าก็จะกลับมานะครับ ลืมไปว่า ผมจะตัดไปตอนเล่นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เรายังเล่นไม่เสร็จนะครับ แต่ก็มาอัดก่อน เย่เย่ เย่ เสร็จแล้ว เย่ไปด่านต่อไป ดูนะมีด่านอะไรมั่ง มีด่านอะไรมั่งเนี่ย ว้าว เลื่อนอัตโนมือ อัตโนมัติดิ คิดถึงเสียงมาก โอ้โห ก็รอขอเวลาแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้ว ฐานตะวันตัวแรก ฐานตะวันตัวที่สอง โอเค มาตรงนี้ก็ อยากโดนตีนไหม อยากโดนไหม โดนไหมเฮ้ ขอมากล้าจัดให้ นี่แหละตีนของเรา โอ้ มาตรงนี้อีกมึง มาตรงนี้อีก ไป ไอตัวหมวกไอตัวกล้วยมา กล้วยดอก ขออภัยนะครับเมื่อกี้มีคำหยาบก็ ต้องขออภัย หน้าที่นี้ด้วยนะครับ โอเค <coughs> ก็ช่วงนี้ไม่สบาย นะ ใจมั้ง มานั่งงานก็ถือว่าขยันนะ ย่า ยิบ เย้จบสักที เย่ ไปที่เมนูกันเลย แต่อะไร ตัดหรอก มันจะได้อะไรวะจำไม่ได้ อ๋อได้ที่ขุดดิน หรือเปล่าวะ หรือว่ามันให้มาอยู่แล้ว อ๋อไม่ได้ให้มา หรือว่าให้เงิน <coughs> โอ้มาแค่ตัวเดียวกาก
その数およそ1500名。政府から正式に認められていない。
โอ้รีบเก็บเลย
だが、古のが存在していても同じように。
โอ เค ผลิตออกมา อ้าว แล้วก็อะไรเอง ผลิตออกมา เยี่ยมแบบ ก็คลิปนี้อาจมีคำหยาบ นะครับ อาจมีคำหยาบที่ว่าขนาด ก็ต้องขออภัยในณที่นี้ที่คนไม่ชอบกันด้วยนะครับ ผลิตออกมา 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 โอเค ผลิตออกมา เร็วๆเยี่ยมปาก บอกให้ผลิตออกมาเร็วๆ โอเค คอกูจะแหกแล้วนะ โอเค อยากลองยาไหม อยากลองยาไหม โอ้ อยากลองใช่ไหมข้าขอกูกล้าจัดให้ มาแล้ว ไม่ได้ตาก ออกดูข้างนอกบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างอ๋อไม่ค่อยมีอะไร ก็ขอจบการ เล่นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ วันนี้อาจจะเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าผมปวดหัวก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผิดคำสัญญา นั่นแหละนะครับ ก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ